ถานการณ์โควิดในช่วงที่จะสองศูนย์เนี่ยมันปลอดโควิดก็เลยมีการดำเนินการเชิงป้องกัน
เนี่ยท่านจำแนกเข้ามาว่าฉีดวัคซีนกับไม่ฉีด นะ นี่ก็เลยประเด็นที่เราปรึกษาหารือก็สามประเด็นใหญ่ๆ ส่วนอาจจะมี เเราเรียนไปแล้วให้ทางอำเภอกำชับใช่ไหม
ครับอันนี้เป็นเรื่องของโควิด สายพันธุ์ใหม่โอไมครอนแม่เสรียงนะครับที่แม่ลานอยและก็ปายตามลำดับรวมถึงที่เสียชีวิตนะครับก็จะเห็นว่า
ไม่ใช่หมายถึงนั่งแคนะ
นั่นแหละ
เอาปะจะใช้นี่สามคน